สวัสดีเพื่อนช่างแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบ จะพามาซ่อมเป็น เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ รุ่นนะครับรุ่นนี้ เอาไว้ ประมาณนี้นะครับ น่าจะเก่าแล้วดูขึ้นสนิม <coughs> ปรับได้หรือเปล่านะครับ นี่เขียนบอกว่าอะไรติ๊ก แต่ว่ามันใส่ไว้เฉยๆมั่วนะใส่ไว้ไม่มีสาย ดูเก่ามากนะครับ ก็มี <coughs> ส่งมาจาก อะไร ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับน่าจะเป็นโคราช ดูเบอร์ IGBT เบอร์อะไร เป็น IGBT นะครับรุ่นพวกนี้อินเวอร์เตอร์ อะไร <coughs> โอ้โห บอกอย่างนี้ไม่รู้เบอร์นะครับไม่รู้เบอร์อะไร ลงท้ายได้ 660D น่าจะเป็นอะไรอะ 40N60 อะไรประมาณนี้ ถ้าขนาดนี้ใส่แค่ประมาณ50 40 50 แอมป์พอนะครับตัวนี้ ช่างกบจะใส่แค่40 แอมป์นะครับ เบอร์ไม่รู้เบอร์อะไรนะครับ หรือจะใส่เป็นร้อยมันก็ คือ ใส่สูงไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับเพราะว่าพวกนี้ มันต้อง <coughs> มีอะไรหลายๆอย่างที่ ต้องให้มันทำงานร่วมกันมันถึงจะได้แอมป์พีคที่สูง แต่ก็ทนนะครับใส่ไปเบอร์สูงอย่าง80 แอมป์70 แอมป์เนี่ย มันก็ทนนะครับ <coughs> ต้องขออภัยนะครับ มันทนแต่ว่า มันจะ เปลืองค่าใช้จ่ายเฉยๆ นะครับไม่ต้องไปคิด ค่าสูงเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเอาตามเนื้อผ้า ตามหน้างานที่ว่ามันประมาณนี้ นะครับ ก็ใส่ตามที่ประมาณสัก50ก็ได้40แอมป์ก็ได้ขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ไปถึง70-80แอมป์ นะครับ เพราะว่าดูแล้วมันตัวเล็กเนาะ แล้วก็ไดโอด ฝั่งไดโอด <coughs> คือลูกค้าทำมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่มี เอาใส่อะไรไม่รู้แล้วมันระเบิด ไปครั้งหนึ่งก็เลยบอก ไม่มี scope นะครับไม่มี scope ก็บอกไม่มีออสซิลโลสโคปก็เลย ส่งมาให้ช่างกบดูให้หน่อยมันระเบิด เอาไปใส่ยังไงบัตรกรียังไงให้ระเบิดอันนี้ช่างกบไม่รู้นะ เอามาให้ช่างกบดูกบก็จะซ่อมให้นะครับ ตามงบตาม กำลังแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันเสียเยอะเสียน้อยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาแค่ไหนนะครับ ถ้าใช้เวลานาน แต่อยากซ่อมแต่ใช้เวลานานช่างกบก็ จะเอาตาม <coughs> ระยะเวลา มันบางทีก็ยากนะครับ ไม่ว่ากัน ไม่พูดเยอะนะครับก็ <coughs> ตัวนี้ก่อนที่เราจะใส่ ฝั่งไดโอด นะครับ30นะพอดี พี่เขาเอากับข้าวกับปลามาสู่กันกินนะครับ บ้านเป็นเจ้าของบ้านเช่า ที่ช่างกบอยู่นะ <coughs> นี่ไดโอดเบอร์มันนะครับ เบอร์นี้น่าจะประมาณกี่แอมป์60แอมป์ป่ะ มี2ตัวนะครับแล้วก็ไดโอด bridge ไดโอด rectify นะครับไดโอดภาค switching แล้วก็ไดโอดขาออกนะครับ มี C 2ตัว ก็ถือว่า470โวลต์ เอ้ย470ไมโคร450โวลต์2ตัวก็ถือว่า โอเคนะครับ มาขนานกัน C เนี่ยนะครับ ถ้าอนุกรมจะได้แรงดันเยอะนะครับแต่ ค่ามันจะ ไมโครมันจะความจุมันจะเท่าเดิมแต่ถ้า C มาขนานกันมันจะได้ค่าความจุเยอะก็อยู่ประมาณ900 940ป่ะ470 940ไมโครนะครับ ความโวลต์จะได้เท่าเดิมก็450โวลต์นะครับ <coughs> เดี๋ยวช่างกบจะลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อาจจะ ไม่ได้เชื่อมไม่ได้เทสให้ดูนะครับ จะใส่เข้าไปแล้วถ้าวัดสัญญาณตัวนี้ นะครับพันมันมีมานะครับก็ถือว่าใช้ได้ ใส่ IGBT แล้วเปิดขึ้นไม่ระเบิดไฟออกหน้าตู้ก็คือว่าจบ นะครับช่างกบจะทำแค่นี้ ส่วนการเทสอะไรนะครับเดี๋ยวจะให้ น้องเขาไป test อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่างกบ ไอตัว สายนะครับสายช่างกบมันน้องเขาไปนะครับยืมไปวันนี้จะไม่ได้ test ในคลิปให้ดูนะครับ เอายืมไปใช้งานนะครับ 2-3 วันแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ test ให้เพื่อนช่างได้ดู ไม่มีสายนะครับ เอาไปทั้งสายขั้วบวกขั้วลบ นะครับ ก็เลยจะใส่ IGBT แล้วมาดูแนวทางในการเช็ค คือ IGBT เนี่ยสัญญาณมันจะเป็นแบบ ไม่ตรงนะสี่เหลี่ยมมันจะไม่ตรงมันจะเป็นบาก ข้างๆนะครับ คันมัน ก่อนที่เราจะ เปิดเครื่องวัดอะไรต่างๆเราก็มาดูในส่วนของ R พวกนี้นี่ครับ R พวกนี้ <coughs> R พวกนี้นะครับ <coughs> ของ R พวกนี้เรามาวัดก่อนเลยหรือว่ามันมี เขาเรียกว่ามันไหม้มันอะไรไหมนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยน IGBT หรือว่าจะเช็ค นี่ R ขาเกต R พวกนี้10 โอห์ม 5.1 โอห์ม 20 โอห์มพวกนี้ เราวัดเลยนะครับ ว่ามันขาด <coughs> มันยืดค่าหรืออะไรต่างๆหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่มีรอยไหม้อันนี้ แสดงว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวช่างกบจะรวบรัดเลยก็คือวัดสัญญาณพันเลย นะครับตรงนี้ สองขาเกตไอ้ขาเกตแหละครับขาเกตกับขา E ขาเกตกับขา E ก็วัดพัน ถ้าวัดเป็นสัญญาณมันจะได้ไม่ได้เป็น DC นะครับมันจะเป็น เรียกว่า AC นะครับถ้าเป็น พันออกมามันจะเป็น AC มันจะได้อยู่ประมาณ10 โวลต์ 10 โวลต์ 12 โวลต์แล้วแต่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ <coughs> ทำไงดีประมาณนี้ ขยับไปนิดนึง เป็น AC นะครับไม่ใช่เป็น DC ถ้าไม่มีไฟจุดนี้เราก็ไปเช็คจุดอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะเปิด เครื่องก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ต้องหูตาก็ต้อง ดูดีๆนะครับ ใช่ว่าจ้องจะแต่ใจวัดอย่างเดียวนะครับก็ต้องว่ามันมีอะไรช็อตไหม เราวัดถ้าพัดลมติดแสดงว่า switching มันจะทำงานแล้วล่ะ นะครับ มันจะมีไฟ16โวลต์ไฟ25โวลต์ มีครบ ปลั๊กผ่านหลอดโหลดนะครับ ช่างกบผ่านหลอด100วัตต์ปึ๊บ นี่ไงเห็นไหม พัดลมดังละน่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยววัดไฟ25 26โวลต์16โวลต์15โวลต์ก่อน มีไหมจุดนี้ นี่ไง16โวลต์นะครับ16 15โวลต์20กว่าโวลต์ อ้าว ถ้าไฟมาแบบนี้ก็คือ switching มันปกตินะครับได้แล้ว เนี่ยมาวัดไฟสัญญาณพันก็จับ ตรงนี้เลย <coughs> เนี่ยเห็นไหมครับจะได้10โวลต์ AC ฝั่งนี้ล่ะ10โวลต์ AC เหมือนกันนะครับถือว่าผ่านปกติ นะครับ พอผ่านปกติ เรามาวัดความถี่สิ ความถี่ถ้าเป็นเครื่องเล็กๆแบบนี้เลย ทั่วๆไปมันจะได้ประมาณไม่เกิน 50K นะครับ 50K แล้วก็ไม่ต่ำกว่า 45K หรือ 43K ต่อนะครับพอดีมีคนโทรเข้า <coughs> จะได้ประมาณ10โวลต์เรามาดูความถี่ ความถี่นี่ ถ้ามันทำงานนะครับ ถ้ามันทำงาน เดี๋ยวช่างกบ ซูมเข้าไป ถ้ามันทำงานนะครับ ฝั่งที่เป็น เขาเรียกว่าฝั่งโล อันนี้เป็นไฟอันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวก C 300นะครับ ฝั่งที่มัน เขาเรียกว่า <coughs> ที่มันกินไฟลบนะครับกินไฟลบ ฝั่งนี้จะกินไฟบวกนะครับฝั่งโลกับฝั่งไฮพูดง่ายๆ ฝั่งลบฝั่ง300อ่ะ ขา E ขา E นะครับ ที่มันกินไฟลบอยู่แล้วเนาะแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็คือลบอันนี้จะเป็นบวกฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบก็คือฝั่งไฮฝั่งโลเรียกฝั่งไฮฝั่งโลแล้วกัน มันจะมีความถี่มันจะตรงแต่ถ้าฝั่งไฮนี่ความถี่มันจะเพี้ยนหน่อยมันจะขึ้น 100K บางทีก็ขึ้น105 120อะไรแต่ไอตัวนี้มันจะขึ้นความถี่ตรงนะครับเวลาวัดฝั่งโลนะครับมันจะเป็นความถี่ของมันเลย ให้กบจะวัดให้ดู เปิดก่อน <coughs> กี้มี สายเรียกเข้าดูนะ เทียบก็คือเทียบขา E เลยนะครับ คือฝั่งโล เป็นไงครับเห็นไหม มันจะขึ้น 45K เห็นไหม ประมาณนี้ 45K ไม่เกิน 50K ดูฝั่งไฮ มันจะผิดเพี้ยนเห็นไหมครับมันจะขึ้นสูง มันจะขึ้นผิดเพี้ยน มันจะขึ้นแบบนี้แหละครับประมาณนี้เวลาวัดนะอย่าหลงทาง ใช้ scope จะง่าย 15 16ฝั่ง low จะถูกต้องฝั่ง high จะแปลกๆหน่อย ต่อไปช่างกบจะใช้ scope ลองใช้ scope วัดนะครับวัดดูแล้วกันว่ามัน ขึ้นปกติไหม เอาออกยังไงดี ออกมาข้างนอกเนาะ มาดูความถี่ของ scope นะครับ ถ้ามันได้แบบนี้ก็คือใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย 45K โอเคเนี่ยมันเป็นขั้นบันได มันไม่ตรง อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ จะได้ประมาณนี้คือใส่ MOSFET ใส่ IGBT ได้เลย นะครับเนี่ยสวยงามนะครับ โอเคผ่านนะครับ 15 16K โอเคครับ นี้ครับ ถ้าแบบนี้นะครับใส่ IGBT ได้เลยนะครับเดี๋ยวปิดก่อน ก็อาจจะไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ ถ้าได้สัญญาณแบบนี้นะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้แบบนี้ก็คืออย่าใส่นะครับเดี๋ยวมัน ระเบิดเถิดเทิง เขาบอกว่า ใส่มาแล้วทำไมมันระเบิดอันนี้ช่างกบไม่รู้นะ ว่าทำยังไง แต่ดูแล้วสัญญาณมันมาปกตินะครับไม่มีปัญหา นะครับ ก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อเพื่อนช่าง ที่มือใหม่อยากจะหัดซ่อมก็ดูคลิปช่างกบได้นะครับสำหรับมือเก่าที่ทำไปแล้วก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใส่ ซื้อ MOSFET IGBT มาได้เลยเบอร์ไหนก็ได้แต่อย่าให้ต่ำกว่า40 แอมป์ นะครับ ไอพวก IGBT 50 แอมป์40 แอมป์ได้ ช่างกบจะใส่เบอร์นี้ ใส่เป็นเบอร์นี้ นะครับ ก็ไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอสายมาก่อนเราจะใส่แล้วก็จะ test นะครับเบอร์นี้ใส่ได้เลย โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ช่างกบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปอาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากก็ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม